สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 วันนี้ต่อเลยนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ โจทย์เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมวันนี้ โจทย์ปัญหาความเกี่ยวกับปัญหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมต่อเลยนะคะเอาดูตัวอย่างข้อที่1พ่อทำกระบะทรายสำหรับเด็กไว้ที่มุมบ้าน มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีขนาดดังรูปกระบะทรายนะ จากรูปนี้นะคะ กระบะทรายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะแต่ละด้านประกอบมุมฉากก็คือ160 120และ200นะคะ เขาบอกว่ากระบะทรายนี้มีพื้นที่เท่าไหร่อันดับแรกเลยสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะกระบะทรายใช่ไหมคะ กระบะทรายมีพื้นที่ ของกระบะทรายต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกคือ อะไรบ้างก็คือพ่อทำกระบะทรายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ มีความยาวด้านละ200เซนติเมตรและ120เซนติเมตรใช่ไหมคะและ160เนี่ยนี่คือรูปกระบะทรายใช่ไหมคะ ต่อไปเราหาพื้นที่หาอย่างไร หาพื้นที่นะคะ เรารู้ใช่ไหมคะพื้นที่ รูปสามเหลี่ยมสูตรการหาพื้นที่ก็คือเศษ1/2คูณสูงคูณด้วยฐานสูงคือเท่าไหร่คะ สูงคือเท่าไหร่2ตัวนี้ก็คือ สูงคือเท่าไหร่คะ สูงนะคะความยาวฐานตัวนี้คือ160นะคะสูงคือ120ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหาพื้นที่แทนค่าในสูตรเลยสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับเศษ1/2คูณด้วยสูงและคูณด้วยความยาวของฐานสูงที่บอกแล้วเมื่อกี้คือ120ฐานคือ160คูณกันออกมาพื้นที่มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะเอาดูตัวอย่างข้อถัดไป อ้นตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง65เซนติเมตรยาว80เซนติเมตรเป็นแผ่น ป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูปนี้นะคะหลักสำคัญถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนวาดรูปก่อนในอันดับแรกนะคะรูปหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังอ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะคะ แผ่นป้ายนี้มีความสูงจากที่เขากำหนดมาให้ก็คือสูง65ยาวฐานคือ80ใช่ไหมคะ พื้นที่ก็คือเศษ1/2คูณด้วยสูงคูณด้วยความยาวของฐาน1/2คูณสูงคือ65คูณ80เท่ากับ เอา ตัดทอนก็ได้1อันนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ40แล้วเอา4คูณ65เติม0นะคะ คำตอบคือ 2,600 ตารางเซนติเมตรหน่วยพื้นที่ เป็นตารางนะคะ ดูข้อถัดไป ช่างตัดกระจกเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่มีขนาดดังรูปว่าวเห็นไหมคะจำได้ไหมสี่เหลี่ยมรูปว่าว ดูนะคะสี่เหลี่ยมรูปว่าวแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะแบ่งยังไงสามเหลี่ยม นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ต่อไป เมื่อแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นสองรูปจะได้รูปสามเหลี่ยมสองรูปดังรูปใช่ไหมคะรูปที่หนึ่งรูปข้างบนนะคะข้างบนส่วนนี้ ฐานจะยาวเท่าไหร่คะ1เมตร1เมตรจะเท่ากับ100เซนติเมตรใช่ไหมคะเพราะโจทย์บอกตรงนี้ใช่ไหมคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนักเรียนต้องจำให้ได้ด้วยการแปลงหน่วยนะคะ สูงรูปที่1สูงคือจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือ40เซนติเมตรใช่ไหมคะ รูปที่2ฐานคือ1เมตรเหมือนกันก็คือ100เซนติเมตรสูงคือ120นะคะหาพื้นที่2รูปนี้แล้วค่อยมา พื้นที่รูปที่1ได้ 2,000 ตารางเซนติเมตรพื้นที่รูปที่2แทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ 6,000 รวมกันเป็น 8,000 ตารางเซนติเมตร ต่อไปปิ่นตัดผ้าเพื่อทำรงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว 30 เซนติเมตรสูง 27 เซนติเมตรจำนวน 120 แผ่นผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะคะเอาอันดับแรก โจทย์กำหนดให้ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว 30 เซนติเมตรสูง 27 เซนติเมตรสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือจะเท่ากัน2ด้านนะคะฐานคือ 30 30 ด้านนี้คือ 27 27 นะคะ จะเท่ากับ เอามาแทนค่าในสูตรแล้วก็คูณกันได้ 405 ตารางเซนติเมตร รูปที่2นะคะ ได้ 48,600 นะคะ คำตอบคือ รูปที่1ครูพูดผิดรูปที่1และเขาต้องการธง120 ผืนก็คือเอา ตัวนี้มาคูณด้วย120คำตอบคือ 48,600 ตารางเซนติเมตร สำหรับวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด1ข้อให้นักเรียนเลือกทำเลยนะคะข้อ1ก็ได้ข้อ2ก็ได้อย่างเช่นข้อ1แม่ซื้อชั้นเหล็กที่มีลักษณะดังรูปแต่ละชั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะจากรูปเลยที่มีขนาดเท่ากันโดยมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 70.7 เซนติเมตรด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากันและมีความยาวโดยรอบ 170.7 เซนติเมตรถ้า แม่วางชั้นเหล็กนี้ ไว้ที่มุมห้องต้องใช้พื้นที่ในการจัดวางน้อยที่สุดข้อนี้คิดยังไงนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากจากรูปนี้นะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากมันจะอยู่ประมาณนี้ เขาบอกว่าด้านตรงข้ามก็คือด้านนี้ 70.7 ด้านสองด้านเราไม่รู้แต่เขาบอกความยาวรอบรูปมาเพราะฉะนั้น ครูคิดตรงนี้นะคะ1 0 1 170.7 ลบ 70.7พอลบที่เหลือใช่ไหมคะเราจะได้สองด้านนี้มันจะเท่ากัน ลบเหลือ100เพราะฉะนั้น อะไรที่บวกกันและได้100ก็คือฝั่งนี้คือ50ฝั่งนี้คือ50เพราะฉะนั้น ฐานก็คือ50สูงก็คือ50สามารถหาพื้นที่ได้แล้วข้อนี้ไม่ได้ยากนะคะก็คือเศษ1ส่วน2คูณด้วยสูงคูณด้วยฐาน ครูไม่เขียนแล้วนะเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน เท่ากับ เศษ1ส่วน2สูงคือ50ฐานคือ50แล้วก็คูณกันจะออกมาเป็นพื้นที่สำหรับข้อนี้ข้อถัดไป ครูให้เลือกทำ1ข้อนะข้อใดก็ได้นะคะชั้นวางของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ชิ้นหนึ่งชั้นวางของหน้าตาเป็นแบบนั้น วัดโดยรอบนะคะโดยรอบคือวัดด้านนี้โดยรอบได้72เซนติเมตรโดยรอบถ้านำชั้นวางของนี้ประกอบเป็น4ชิ้น 1 1 2 3 4 ดังรูป จะได้เป็นชั้นวางของที่มีความสูง ตัวนี้41เซนติเมตรเมื่อนำชั้นวางของนี้ไปติดผนังส่วนที่ติดชั้นวางของมีพื้นที่เท่าไหร่ คราวนี้ ส่วนสูงเราได้แล้วก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานใช่ไหมคะ เศษ1ส่วน2สูงเราได้แล้ว41คราวนี้หาตรงนี้ว่ายาวเท่าไหร่แต่เขาบอกว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันแต่เส้นรอบรูปมันได้72 72นี่มีกี่ด้าน1 2 3เพราะฉะนั้น72หารด้วย3ได้เท่าไหร่ก็คือจะเป็นความยาวฐานแค่นี้เหมือนกันข้อนี้ไม่ได้ยาก สำหรับวันนี้ครูให้เลือกทำข้อใดข้อหนึ่งนะคะข้อ1ก็ได้ข้อ2ก็ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ